จุด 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 ทำไม ก็ต้องดูถูกดูหมิ่นการพากย์ Dead by Daylight บอทขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราก็ยังจะทำต่อไป Dead by Daylight เดี๋ยวค่อยไปอัพคลิป อะไรนะ <coughs> เจ็บคอ วันละประมาณ 4-5 วันแล้วเจ็บคอ ตอนนี้เริ่มมันมาหายเจ็บคอแล้วแหละแต่เสลดเยอะมาก วันนี้อาจจะพากไม่ดี รู้สึกว่า อยากจะฆ่าคนก็เลยมาพากเล่น <laughs> ก็ขอเนี่ยสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมา ระบายอารมณ์ด้วย <coughs> ในตอนไหนดี อีกไม่นานเด็กๆของฉัน จะได้มีมีดเปื้อนเลือดแล้ว โอ้โหจะมีแต่เสียงเปื้อนเลือดแล้ว ดีใจจังเลยอ่ะ เนี่ย กลายเป็นอันเปื้อนเลือดไปแล้ว ขอใช้นี่ไปก่อน ระบายอารมณ์ด้วยไทย เอาแบบตัวฆ่าคนเยอะๆอ่ะ คิดก่อน นั่นแหละเอาเดเลดนั่นแหละ เสื้อสีกัน <laughs> ครับ คันคอเป็นอย่างมาก perk นี่อันนี้ perk เฮ้ย perk มีไหม นี่แล้วกัน ไปเรื่อยๆ โอเคไม่มีอะไรอัพละ <coughs> อย่าไปดีอันนี้ไม่เอาแล้ว เอาแล้วเอาอย่างอื่น ขอเป็นอะไร นี่ละกันกระดือกระดือแบบนี้ อันนี้เคคอมโบเหมือนเช่นเคย <coughs> เอาอะไรไปดีรู้สึก บอกเลี้ยวภาคไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ยังสนุกในการฆ่า เอาอะไรไปดี ถ้าฆ่าคนไม่ได้นี่เศร้าเลยเอานี่ไปแล้วกัน ใช้แบบรัวๆเลย ไม่คิดถึงอะไรแล้ว ไม่เอาดีกว่า เอาออกเนี่ยไอเดียเด็ดๆไม่ดีกว่า เอาดีนะเอาไงดีนะ เอาไประบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน วันนี้รู้สึกมีอาการเครียดเล็กน้อย <laughs> เดี๋ยวกันเครียดต้องใช้โมริ โมริโคโกโร่ เอเมนโตโมริ แบบแร หายากสุด <coughs> ก็จะใช้ของไปเรื่อยๆ ขอเปลี่ยนมีดดีกว่า รู้สึกว่าน่าเกลียดมาก รู้สึกว่ามันน่าเกลียดมากของมีดนี้ น่าเกลียด น่าเกลียดที่สุด วันนี้อาจจะพากนานไปนิดหนึ่ง โห หน้าเลือดก็มา คุ้มไหมเนี่ย มีความรู้สึกว่าคันคอ เดอะแฮกเหรอ ได้เวลาฆ่าคน <laughs> อันนี้รู้สึกต้องพากเงียบหน่อยนะ เพราะว่าถ้าใช้เสียงมากเกินไปหรือพากอย่างต้องใช้เสียงน้อยมากเลยวันนี้ อาจจะเบาไปนิดนึง เปิดลำโพงให้ดังหน่อยก็ได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย เปิดลำโพงให้ดังหน่อยนะ อันนี้เป็น EP ที่ 21 นะครับ ต่อจาก เดี๋ยวใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น ถ้า EP 20 ก็เป็นค่าเป็นเล่น Survivor ไปแล้ว นี่ 21 พอลืมไปหมดแล้ว งั้นเอาอันนี้ EP 21 แล้วกัน 21 อันนี้คือ EP ที่ 21 ต่อไปก็ 22 25 จะเป็นเล่น Survivor นะคะ เพราะว่าพอลืมอะไรไปหมดแล้ว จัดตั้งใหม่ด่วน วันนี้พอจะฆ่าคนให้ด้วย มีอาการโรคจิตกันเกิดขึ้น มันเครียดที่มีคนมาติอะพอด ว่าภาคไม่ดีใช่ไหม เดี๋ยวจะเล่นอาร์คให้ดู เดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมบ้างละ เพราะว่าบอสเขา บอกมาแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ละกัน <laughs> ขอให้สนุกกับอาร์คนะ <laughs> จะเล่นอาร์คไปตุ้ยในเสาตบเราทีเดียวตาย เราก็จะวิ่งหนี <coughs> ไม่รู้ทำไมพี่แป้งเล่นอาร์คเก่งมากเลย เอาเข้าเกมแล้ว เตรียมตัวฆ่าคน เขาบอกมาด่านเดอะแฮกทำไมมาด่านอีเนี่ย ไป ได้เวลาฆ่าคนแล้ว <laughs> วันนี้มีตีไว อุ๊ มาถึงก็ต้องระเบิด รู้สึกเดินช้า ทำไมมันเดินช้าอย่างนี้ เอื้อ เฉยมาก โอ้ ช้ากว่าเดอะแฮกอีก ไอ้บ้า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามีของ มาแล้ว ทำไมเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วหายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหน หายไปไหนอ่ะแน่ แน่แน่ เจอแล้วหนึ่งขอสับสักทีสิ สับสับ สับขอสับหน่อย เครียด <coughs> นะพับพับเปล่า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 ไม่พับ เราก็ยืนอยู่ตั้งนานตบสักทีสิอ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย เอากระชากเสร็จเลยอู้ อู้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 อยู่ไหนอยู่ไหนไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหนงั้นไปทางนี้แล้วกันนะจ๊ะ ทืบ <coughs> ไล่ตาม เขาต้องเป็นคนที่เล่นเก่งมาก ปั่นเสร็จกันเร็วจัง นะ แต่ดีนะรอบนี้เจอ ถ้าไม่มีนี่สวยเลยนะเนี่ย เจอแล้ว โอ้ อุ๊ย โดนพับไม้ใส่หน้า อะไรไม่รู้ ทำไมฆ่าคนไม่ได้ ทำไมฆ่าคนไม่ได้ แสบดีนักนี่ แขน เนียใช่ไหมเนียใช่ไหม เนียใช่ไหม ไอเนียขึ้นข้างบน แล้วไปทางไหนต่อ วิ่งมาทางนี้ ทางนี้เราก็เจอแล้ว เดินทางไหนต่อไอหนู นี่ฟาดเลยหนู ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรซะแล้ว นายหายไปไหน <coughs> นายหายไปไหน มันอยู่ในบ้านสิ ทำไมฉันไอบ่อยจังเลย ไม่ได้อยู่ในบ้านงั้นหรอ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ หิวเสร็จแล้วด้วย เฮ้ย พอขอเพิ่มเสียงก่อน เสียงไม่มา เฮ้ยเสียงไม่มา เสียงขอเสียงหน่อยเสียงไม่มาเลย เฮ้ย เสียงไม่มา นั่นไง เฮ้ยทำไมเสียงไม่มา เสียงไม่มา เสียงไม่มา โอ้ยทำไมเสียงไม่มา ลำโพงก็เปิดไม่ได้ เล่นแบบไม่มีเสียงก็ได้ ชี เสียงฉันก็เล่นได้ ตบนี่ ต้องให้เล่นยากยากทำไม ฮะ ทำไม ฮะ ทำไม <coughs> โมดีไม่ได้ ทำไมโมดีไม่ได้ทำไมฮะ วางลง เอ๊ะทำไมเราโมลีเขาไม่ได้ หรือว่าเราลืมออกมาหรือเปล่า เอ๊ะทำไมเราโมลีไม่ได้อ่ะ เฮ้ยได้ปะได้ปะ แล้วทำเลไม่ดี จำได้ว่าเอามาอยู่ใช่ไหม โอ้ย วันเอสเคปเอาปล่อยวางนอนอย่างเงี้ยเหรอโอ้ อะไร ชี แหม เอาฮิวกันแล้วฮิวกันแล้วมันขึ้นแล้ว นอนนอน ชี เฮ้ยโมลีใช้ไม่ได้ทำไมอะ เฮ้ย ไม่ใช้โมลีไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยโมลีเสียเสียไม่ชอบแล้ว ไม่ดีเลย ไป เฮ้ย ไป บอกใช้ไม่ได้เดี๋ยวไป เบลอ โมลีมาแล้วใช้ไม่ได้ เฮ้ย เออ ที่จะใช้โมลีได้ไหมมันก็ใช้ไม่ได้อ่ะ ดูอีกทีดิได้ใช้โมลีหรือเปล่า ได้ทำไมอ่ะใช้โมลีไม่ได้ เอามาแต่ใช้ไม่ได้มันหมายความว่าอะไร เนี่ยแองก็รถเนี่ยโอ้ยทำไม เขียน ฉันเขียน เนี่ยก็เอามาทำไมเราไม่ใช้ทำไมมันใช้ไม่ได้ เหนื่อยใจ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ยาย นี่ทำไมอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนี่ทำไมอ่ะ ขอกำลังใจหน่อย ไปเละลากปล่อยนะ เดี๋ยวต่อไปเคสARK Survival Evolved